หลังจากที่ได้ด้านหน้าแล้วนะครับ เราก็เริ่มจัดทำด้านหลังครับ โดยเริ่มจากการคิดหาแบบครับ หลังแรกแบบที่1นะครับจะเป็นหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ หลังที่2นะครับเป็นหลังเสือตะปบทรัพย์นะครับ และหลังที่3นะครับเป็นหลังยันนาคม้วนตัวเป็นเลข1นะครับ เรามาดูความหมายของหลังยันนะครับ หลังแรกหลังยันมงกุฎพุทธเจ้านะครับ ซึ่งหลังนี้นะฮะเป็นหลังที่อยู่ด้านหลังของหลวงปู่คัมภีร์นะครับ เวลาลูกศิษย์มาหานะครับ หลวงปู่จะนั่งอยู่ตรงกุฏินะครับ ซึ่งมียันด้านหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ หลังยันนี้นะครับเป็นสุดยอดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณก็จะนำมาใช้นะครับ สยบสัตว์ร้าย ป้องกันสัตว์ตาวุธ แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยมครอบจักรวาลครับ อีกหนึ่งสุดยอดยันนะครับ เป็นหลังเสือตะปบทรัพย์นะครับ ซึ่งหลังเสือนี้นะครับ ได้รูปแบบมาจากลูกศิษย์หลวงปู่คัมภีร์ เป็นยันเสือของปู่ฤาษีคำแก้วนะครับ ทางผมเองนะครับได้นำเสือตัวนี้นะครับมาออกแบบผสมผสานนะครับกับถุงทองนะครับ ซึ่งเป็นเลข 9 มงคลนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นยันที่กำกับยันมหาระรวยที่หลวงปู่คัมภีร์นะครับ ได้เขียนมอบมาให้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 หลังนะครับ อีกหลังสุดท้ายเป็นหลังพญานาคเกี้ยวตัวเป็นเลข1นะครับ สัญลักษณ์ของรุ่นแรกนะครับ แทนองค์พญาแสนสิริจันทานาคราชนะครับ 3 ยันหลังนี้จะประทับอยู่หลังเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่คัมภีร์